พี่น้องเอ้ยฝนตกครับ ตอนนี้เวลาประมาณสักห้าโมงแลงนี่แหละปกติแดดแจ้งจังปางนะ นั่นตาลาหน่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรอยู่เทิงบ้าน ครับเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกถึงลมแห้ง ว่าสิถ่ายคลิปนะพี่น้องสิได้ถ่ายบ่นะครับ ฟ้ามัวดิน บนต้นมะพร้าว ส่วนตรงนี้เป็นนาบ้านพี่น้อง ลม คุณคุณทุกคนเป็นในบ้านนะครับในหมู่บ้านนะพี่น้อง ลมโบ้ พี่น้อง พี่น้องหลังจากฝนเซาตกแล้วนะครับเมนูมื้อนี้คือเลือดแปลงเด้อพี่น้องแก้แค้นที่คลิปที่แล้ว <laughs> อันนี้เป็นน้ำซุปเย็นแล้วพี่น้องนี่ น้ำต้มพวกเครื่องในนี่แหละนะครับใส่ข่าตะไคร้แล้วก็ต้มลงไป ให้เย็นแล้วนะครับทีนี้เขามาผสมเลือดแปลงเลยครับพี่น้อง เลือดที่เขา ผสมน้ำปลามาแล้วนะครับเขาเชือดใส่ผสมมาเรียบร้อย นี่ อัตราส่วนสองต่อหนึ่งเด้อพี่น้อง ประมาณนี้ก่อน เทใส่ในถาดเลยบัดนี้ อืมพอดีเลยพี่น้อง คัก ทิ้งไว้สักครู่เดี๋ยวมันก็แข็งนะครับ บ่าวเพ็ชรบ่ตัดเลยเด้อคลิปนี้นะครับ จะให้พี่น้องเห็นความ แข็ง จากนั้นเราสิมาโรยด้วย อ่า ตะไคร้ซอย หอมซอย ถั่วดิน เดี๋ยวมื้อนี้มีพิเศษมีคือมีอ่า กระเทียมพร้อมนะครับ กระเทียมเจียว มาโรยพร้อม พี่น้องแนะนำมาว่ากระเทียมเจียวโรยอีกเด้อ นี่ซื้อมาพี่น้อง ค่ำแล้วบ่มีเวลาเฮ็ดไฟหากะมาเด้ มีบักนาวพร้อมนะครับไว้กินบีบใส่ เพิ่มรสชาติ ตรงนี้กินบ่เบิดนะครับกินผู้เดียวนะ ตรงนี้เนี่ยจวดพร้อมเด้อพี่น้องบ่าวเพ็ชรบ่ได้จวดให้พี่น้องเบิ่งหรอก เดี๋ยวสิมีดราม่าพี่น้อง <laughs> ไปเรื่อยๆมื้อนี้ฝนก็ตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ตกแฮงพร้อม ลมทางแฮงๆที่บ่าวเพ็ชรให้เบิ่งนั่นแหละกลับจากโรงเรียนมาตกละทางอีก เกือบมาบ่ฮอดบ้าน ได้อยู่ ตกบ่แฮงปานใดครับ ในส่วนนี้ก็สิมีแต่เนื้อเด้อพี่น้องมีแต่เครื่องในมันส่วนมากเขาเลือดแปลงเนี่ยเอาเครื่องในมาเฮ็ดนะครับมีพวก ตับพวกไส้ พวกหัวใจม้าม นะครับ แล้วก็มีอ่าสามชั้นพร้อมนะครับใส่พอดีเลยนะครับ เฮาปรุงนี่บ่มีหยังเด้นี่พี่น้องมีตั้งแต่ เอาผงชูรสนี่คนใส่น้ำซุปแล้วก็ ผสมเลือดกะเทลงไปเลยส่วนอันอื่นที่เป็นแนวกับเนี่ยพวกพริกพวกความเผ็ดนี่เฮากลับเอาจิ้มกะปิกับครับ เริ่มนึบแล้วครับพี่น้องไว้ไว้สักครู่ รอไปเรื่อยๆมื้อใดก็ได้ถ่ายคลิปค่ำเด้อครับช่วงวันบ่แม่นวันหยุดเนี่ย คลิปค่ำแหน่ รอติดตามชมส่วนสิปล่อย ส่วนสิตัดแล้วแล้วก็ พู้นล่ะครับ สองสาม ทุ่ม <laughs> ให้พี่น้องรอตามรับชมให้กำลังใจบ่าวเพ็ชรนะครับ พี่น้องบางคนก็บอกว่าเฮ็ดจั่งใดมันก็สิเนิบนะนะครับก็ต้องเป็นเลือดแปลงเด้อพี่น้องเลือดที่เขาผสมน้ำปลามาตอนเชือดนะเขาสิคนคนคนนะบ่สามารถสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งได้ดอกเนาะพี่น้องเดี๋ยว YouTube ก็ติดเหลือง YouTube อีก <laughs> แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเด้อพี่น้องเพลงที่พี่น้องถามหาดูหลายเพลงที่บ่าวเพ็ชรเปิดไตเติ้ลนี่ล่ะนะครับเป็นเพลงชื่อเพลงวันนายุงที่รักนะครับเนาะเป็นเพลงที่ทีมงานในโรงเรียนนั่นล่ะนะครับเนาะเป็นครูนี่ล่ะนะครับแต่งขึ้นเพื่ออ่าเป็นเพลงแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอนายูงนะครับเนาะแล้วก็ให้นักเรียนนะครับตอนนี้จบแล้วล่ะนะครับให้นักเรียนเป็นคนร้อง มันจบปริญญาตรีแล้วบ่ครับพี่น้อง <laughs> มาเป็นก็เลยว่าขอเพิ่นแล้วล่ะว่าสิมาเพลงไตเติ้ลนะครับขอบคุณหลายนะครับเนาะทีมงานนำกันนั่นแหละที่เพิ่นให้มาลงเริ่มแล้วพี่น้องมาซ่าเนี่ยเมื่อนี้เลือดอ่ะเราเป็นใส่น้ำหลายมันได้ซ่าคันเฮาน้ำใส่ผสมหลายเนี่ยนะครับเนาะเวลาเฮามันแข็งอยู่แต่ว่าเราตักมันสิเป็นน้ำออกมาพร้อมนะครับน้ำที่มันผสมกันกับเลือดนี่แหละแต่คันเฮาใส่เลือดหลายมันสิแข็งดีแต่มันสิเค็มพี่น้อง <laughs> นะพี่น้องนึบได้ที่แล้วนะครับเบิ่งเห็นบ่ครับมันเป็นวุ้นแล้วนะมันสิโรยด้วยเอ่อถั่วลิสงพี่น้องคั่วนี่เป็ดใส่เลือดหน่อยแล้วมันแข็งบ่คักปานใดเนาะพี่น้องมาเทียมเจียวครับหอมแน่นอนกระเทียมเจียวเนี่ยอืมอืออืมตะไคร้ หอมบัว หอมป้อมแล้วก็หอมเป นี่ หอมลาบพร้อมพี่น้อง หอมสะระแหน่นะพี่น้องทางลาวเอิ้นหอมลาบ ปานาด้วย ตับนะครับ นี่ หั่นใส่แล้วมาปานาอีกพี่น้อง มีกระเทียม กระเทียมก็มีแต่หัวใหญ่ๆ ว้าว เฮ้ย ครับ พริกมื้อนี้เป็นพริก สีเขียวเด้อพี่น้องพริก ขี้หนู นะโอเคแล้วพี่น้องมาเนี่ยได้เวลาแล้ว แซ่บๆครับ นี่ แดงจ้ายวาย พี่น้องเลย สวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงนะครับในและก็ต่างประเทศพร้อมเด้อพี่น้องนะครับเนาะ <laughs> มาจวดเลยครับมื้อนี้เลือดแปลงแปลงหมู นะเดี๋ยว วิธีการนะครับเนาะกินให้แซ่บนะนะครับเนาะไปกินเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ นะบ่ค่อยแข็งปานใดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ได้อยู่ดอก หนึ่งนี่ นะครับ พริก ครับ แล้วก็ บีบบักนาว ราดนะครับ กระเทียมนิดนึง เนาะ อืม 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 มีมะนาวใส่ครับ ส้มๆ เทียมใส่หัวใหญ่ๆเลยมื้อนี้กระเทียมอ่ะ ผักแพรวกับ หอม สะระแหน่ อืม มันสิเข้าเครื่องนะครับมี บักถั่วดิน ใส่อันเจียวกระเทียมเข้าไปมันหอมห่วยเลย พี่น้อง ส่วนที่แขนก็มีอยู่พี่น้อง อืม สิได้กินตะไคร้พร้อม อืม ของเก่าอันครับบักแพรวนี่ กินคำแล้วพี่น้อง ผู้ลางคนเห็นว่าแบบนี้คือบ่แข็งมันแข็งอยู่เด้อพี่น้องเด้อมันเป็นเลือดเนาะ เป็นเมนูกับแกล้มพี่น้อง มันสินั่งกินซื่อๆนี่ มันสิ กินบ่ได้หลายแต่ว่าคัน มีแนวเย็นๆเข้าไปพอเข้ากันข้างก็ได้กับแนวเย็นๆนะพี่น้องนะ ครับ นะครับ กับหมู่พวกได้หลาย อืม
สองเตียแล้วว่าสองสองเตียเลยยังมามาอยู่ นี่มันอยู่หน้าบ้านนี่มันตอบอยู่เป็นไรมันก็มัน
อืม
ตะกี้มานี่
บักเก่งไปรอบ้านพี่น้องเปิดประตูบ่ได้มันหนีออกไปวะ ไปไล่รถมันนะ คัก ตามมาส่งขึ้นไปเล่นในบ้าน ไปรายการเขา
ตาไปโลดจับมันไว้แล้วตา ตา
นี่ มักสมเขาก็ใส่หลายพี่น้อง บีบใส่เลยเป็นคำเป็นคำไป เอาพี่น้อง คำมืดละ <laughs> กินโชว์ให้พี่น้องเบิ่งสี่หาคำนะครับ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะไปต่อนอกคลิป <laughs> กับแนวเย็นๆ <laughs> พี่น้องคลิปนี้เลือดแปลงหมูนะครับเนาะ <laughs> เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนเฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่งทั้งหมดนะครับแล้วก็ใส่หยังแหน่ใส่พวกเครื่องเทศหยังแหน่มันค่อยสิแซ่บค่อยสิหอมนะครับเนาะเป็นเมนูกับแกล้มเด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้อง ที่พี่น้องให้กำลังแรงใจบ่าวเพ็ชรตลอดนะครับเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุดเทื่อพี่น้อง